สดีครับ
อืม วันนี้ให้มาชมน้อง น้องชื่ออะไรลูก น้อง
ไก่
ไก่ น้องไก่เหรอ น้องตัวเล็กลูก ชื่อตัวเล็ก
มันจิกไม่ได้มันแข็ง มันคืออะไรอ่ะ
ไหนดูดิ ไหน
เนี่ย
อ๋อขาวๆเหรอ
ปี
ปีกมัน
มีนอนด้วย
เอานอนให้น้องกิน น้องตัวเล็ก
หานอนให้มันหากินก่อน
เดี๋ยวจะ นายพี่โฟนเอามือออกก่อนแป๊บนึง นี่เดี๋ยวจะเอาน้ำให้น้องกินนะ ดูน้ำ ดูน้องกินน้ำนะ นี่ต้องเอานิ้วจุ่ม พี่โฟนหลบก่อนลูก ดูเนี่ยต้องเอานิ้วจุ่มน้ำ แล้วก็เนี่ยเห็นไหม อย่าเข้าจมูกน้องนะ ระวังตรงที่ใส่ตรงที่ปากนะ เอามือขึ้นสูงๆเดี๋ยวน้องก็จะกินเองลูก อิ่มแล้วแหละ เดินหนีอ่ะ เห็นไหม แบบพี่โฟนให้กินเมื่อกี้เนี่ย เอาน้ำจุ่ม เอามือจุ่มน้ำ เสร็จแล้วก็เนี่ย มากินหยดน้ำที่มือนิ้วเองนี่ นี่เห็นไหม แบบพี่โฟนทำเห็นไหม นี่ พี่โฟนเลี้ยงมาหลายวันแล้ว ระวังให้อย่าให้เข้าจมูกน้องนะ เดี๋ยวน้องเป็นหวัด นี่จะแหงนคอกินเอาเลย ดูดิ ความน่ารักตะมุตะมิ พอก่อนลูก พอเบาๆลูก เดี๋ยวน้องเป็นหวัด น้องยังกลืนไม่กลืนเลย ต้องรอให้น้องกลืนก่อน ไม่ต้องไปแย่ที่จมูกเขานะ ถ้าเขาจะกินเดี๋ยวเขามากินเองลูก ถ้าเขาหิว อิ่มแล้วมั้ง
ไม่ต้องกิน
น้องมันตัวเล็กให้กินเยอะมันไม่รับหรอก
ถ้าบอนอนมันกินแล้วนะ นี่ไหนนอนอะ นอนก่อนนะ นี่ไหนนอน อุ้ยแน่ นี่น้อยนอน
ไปก่อนนะ พี่โฟน
บ๊ายบา
คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องป้านิ่มสัพเพเหระ
ย
Channel ด้วยจ้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ สวัสดีจ้า โอ้ เอาน้องน้อยมาฝาก เจ้าตัวเล็ก ป้อนทั้งวัน กินทั้งวันไม่โตสักที